เอ้าถ้างั้นคนอื่นก็ไม่เห็นรหัสเขาดีมาก
แล้ว อัพแล้วอัพอัดแล้วอัดแล้ว
เฮ้ยมาห้องนี้ก่อนมาเข้ามาก่อน
เอาเล่นโหมด hunter นี่ว่า
เออด่านชาออส
เออนั่นแหละค่ะออน
ปิ๊กตอนนี้เอ็งถ่ายอยู่ปะ
ใครอยู่ตายแล้วเนี่ย ทำไม
อ้าวพูดเฉยๆตายเพื่อ
มันอยู่ไหนวะ โนอยู่ไหน
อยู่ข้าง
บนเหรอ
ยังไม่ได้บอกเลยอยู่ข้างข้างไหน
ใช้ไฟเฉยเลยใช้ไฟเฉยเลย
เออเออ
เออ เฮ้ยปิ๊กขอเล่นปืนยังไงดี
กูกระตุก
มามาเอามาเอา
เอื้อ ยังไม่ได้เล่นเลย
เก็บ เก็บมาเก็บดีมาแล้วเก็บเร็ว
หนึ่งเร็วเร็ว
กดสลับคลิปให้อยู่เนี่ย เร็ว เก็บดิ
ได้แล้วได้แล้วมาแล้ว
เปลี่ยนคลิปก่อนขอเปลี่ยนเออนั่นแหละ
เออ
เฮ้ยคิดคิด
ปืนปืนเขายิงแล้วเป็นรูปหัวใจ
คิดจิ้วๆนี่หว่าใช่ปะ
ฮะ
คิดจิ้วๆ
เออไง
เพื่อโดนโอเอยิงตายอีกแล้ว
เอื้อยังไม่ได้เล่นเลย
โดนสองเพชรยิงตายเว้ย
เอ้ยใช้อะไรดีกว่าใช้แท็กใช้แท็กเอ้ยเอ็งเป็นสายชุ่มเอ้ยเดี๋ยวเขาเป็นสายชุ่มยิงเอ็งเป็นสายกลเอง
อีไม่เอากูไม่เก่งสายก้น
อ่าถ้างั้นเอ็งเอาส้มยิงเขาไป
แม่กูมีอยู่แล้ว ออโต้ไงในออโต้
เอื้อ เฮ้ยเร็วเอ็งสายเอ็งสายชุ่มยิงไป
ฆ่าอยู่เนี่ย เฮ้ยอะไรอะไร จะเหลา
เฮ้ยเขาตายสี่แล้วอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่นี่
โอ้ปิ๊กแบ่งมากเถอะ
รวยเลยรวยเลย ได้เยอะว่ะ เอื้อโดนคิดยิง กูเล่นสไนนะ
อ้าวยิงไม่โดนอะไรวะศูนย์ห้าเนี่ย
เฮ้ยเล่นคิดอะดีสุดละเล่นคิดอะ ดีละ
ออกเข้าใหม่ก่อน
ลบล้างสถิติไอ้ชั่ว เอื้อตาย
มันน่าเกลียดศูนย์ห้า
เข้ามายัง
เอาละ
เจ็ด ดูกูเป็นตัวอย่าง
ตอนนี้เขาเป็นไอแมนเขาพอเขาเล่นรหัสไอแมนที่ อ้าวได้ได้ระเบิดเฉยวะ
ที่โดนระเบิดตัวเองตายเว้ย โดนระเบิดระเบิด
เอ้าเขายิงคู่ไม่เป็นอ่ะเขายิงแบบคู่อ่ะ
ก็ยิงมั่วๆมองเป้าไว้
ขนาดชอเขายิงแบบคู่ไม่เป็น
เรายิงเป็น
ก็ต้องยิงเดียว
เรายิงเป็นแต่คู่ เดี๋ยวยิงไม่เป็นยิงเป็นแต่คู่อะ
โอ้ยครูเกิล เดี๋ยวเป็นสไนด์ให้ดีกว่า
เฮ้ยอะไร ใครวะโป ไม่โป
ใครโปร
ดูดิ ใครโปใครโป พิมพ์ในเกมมาดิ ไม่พูดก็พิมพ์ เอื้อ โปไม่โป
หนึ่งเงินหนึ่งเงินหนึ่งเงินไม่ใช่เอง
รู้แล้วไม่โปไม่โป
กากเองไงถึงร้อง เอื้อแตกไงถึงร้อง
นี่ไงโดนไม่ยิงแล้วเนี่ย โดนยิงรอบแรก
เออ เขาเล่นอาร์คดีกว่า
ระวังฟองด้วยนะมีเปล่า นี่ว่าแล้ว
โอ้ยไอ้ฟองแตกเนี่ยไอ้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 คนเนี้ย
กูยิงสบายเลยน่ะ
เฮ้ยเขาเล่นเทวันมีกล้องดีกว่า
ไม่มีเหรอ
มี
ไม่เคยใช้ว่ะ
เทวันมีกล้อง
ขอยืมดูหน่อยขอยืมจุดตอง เจอฐานเจอฐาน
ไหนอะ
ไหนล่ะ
นี่อยู่นี่
ไหนวะ
อ้าวทิ้งไม่ได้
ชิบหาย
อยากมีกล้องอะดูดิดูคาซูม
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย
ทิ้งไม่ได้
ฆ่าตัวตาย
เนี่ย ฆ่าแล้วทิ้งไม่ได้อ๋อฆ่าจะตายเหรอ
ถือปืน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 
ต้องถือปืนป่ะ
นั่นแหละเอ้ย ฆ่าไม่ได้ว่ะลืมลืมลืมโทษโทษโทษไม่ได้
เจ็ ถูก เขาเล่น เอ็ม สิบสี่ อี บี อาร์ อี บี อาร์ ดีกว่าปืนที่หนักโคตร หนักและยิ่งแรง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ผิวได้ด้วยอย่างเทพทำได้ไงวะ
กูพิ้วกว่าว่ะเอื้อ
อุ้ย เขาชอบคิดมีจุกว่ะ
เราได้สนเอาเก็บไม่ได้ชิบหาย นี่ทวายไลท์ทวายไลท์
เนี่ยเขาเล่นเล่นเล่นคิดเดียวเขาเทพเล่นคิดเดียวอะ มีจุกเล่นเป็นแต่ถ้าเดธแมทอะโหด
ไลท์ไลท์ไลท์
มีจุกอะ
ไลท์ไลท์ไลท์ มันศาสตร์อะที่หนึ่งมันไม่มันไม่โปรแต่มันเล่นศาสตร์ มันศาสตร์กระสุน
ไอโชคบอกเล่นสไนระบายเล่นสไน
สไนเหรอเดี๋ยวกูเล่นด้วย
เดี๋ยวจบวันนี้ก่อนไปเล่นกัน
เออเดี๋ยวตาหน้าไปเล่นสไนด้วยกันดีกว่า
เออ
เฮ้ยแม่ง เกือบตาย ดูที่หนึ่งดีใครอ่ะใครที่หนึ่ง
อ๋อคนกากที่หนึ่งอ๋อ
ออกเนี่ยไม่ออกคลิปได้แม่ง อุ้ยกาก เฮ้ยทีมเราค่าหนึ่งร้อยตัวแล้ว
อุ้ยไอโปอันเนี้ยไอ P O L O N O นี่โปป่ะวะ
ไม่โปไม่โปมันเล่นศาสตร์กระสุน มันยิงรัวเลย บอกเราก็เล่นแบบมัน
แตกค่ะแตก
เพื่อ
เว้ยที่สองหล่อเว้ยที่สองหล่อ
เฮ้ย อ๋อ
ที่หนึ่งกาก
มันโปรมองแน่เลย มันโปรมอง
เฮ้ย
โปรมอง
ไม่โปล็อกหัว
โปโปโปรมองด้วย เวลาอัดคลิปอยู่
โอ้ โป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  อุ้ย
คลิปอยู่ใช่ โปโป
อุ้ยโป
โปหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
เป็นไรมันเล่นโปรยังไงก็โดนแล้ว อัดคลิปอยู่
เฮ้ย ทำได้ไงวะ
เนี่ย มันเลิกโปรแล้วมันไม่โปรแล้ว มั้งนะ
ไม่มั้งอ่ะมันโปเลยอ่ะ
ไม่ตอนแรกมันโปรไง
เดี๋ยวออกไปดูประวัติการคิวมันเดี๋ยวออกไปดูประวัติการคิวมัน
เออเดี๋ยวมันก็ออกก่อน เฮ้ยมันเกม
อะไรแม่ ฮะ ครับ ว้า
ไปไหนอะ อ๋อโชคออกแล้วเหรอ
ทำไมมันโปรเยอะจังวะ
ไม่เยอะอะ โปรไม่กี่คนหรอก
นอน
เฮ้ยลืมทำ quest เลย snipe ห้าตัว อะไร
ใครเล่นทนายเหรอ
กูนี่แหละ
ได้ยินเสียงบึก
ยิงไม่โดน
ฮะ
ยิงไม่โดน
วิกหนึ่งหนึ่งว่า
ไม่เอาอะ เอาปะล่ะ
เอาปะล่ะโถเอาปะล่ะเขาชนะไอ้โชคมาแล้ว
โชคมันแพ้กูขาดลอย
เขาชนะไอ้โชคมาแล้วเอาปะล่ะ
เฮ้ยมันบอกสไน
ได้เดี๋ยวจบวันนี้ก่อนอีเคลียร์ที
กูทำ quest อยู่
ไม่ชนะอะเองชนะแต่แต่กลอ่ะเขาชนะกบฏยิงหัวเขาชนะใช่ไหมโชคแต่ชนะเองชนะ
โชคโชคโชค ถามกูชนะมึงทุกอันเลยเนาะ
ก็ใช่ไงชนะเองชนะแต่แต่กลอ่ะเขาชนะ
คนเราก็ชนะไอ้โชค
อุ้ยโอ้โห
อะไรกูชนะมึงหรอกไอ้โชคสไนอ่ะมั่วมั่ว
อุ้ยโอ้ ไอโชคอ่ะชนะชนะเขาแต่เขาอ่ะชนะไอโชค
เร็วเร็วรีบออกไปดู
ด่านคน เฮ้ยกูนี่หนี
ไปละไปละโป๊ะโป๊ะโป๊ะไปไหน
เอามา